ขึ้นเหนือไปดูหิ่งห้อยลานนาถ่ายรูปคู่ต้นไม้ต้นใหญ่นี่มันช่างเพื่อนใจเธอสวยกว่าใครรู้บ้างไหมและก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำใจฉันสั่นชอบทำใจฉันหวั่นหรือเป็นเพราะเธอ เพราะเธอคนนี้โอแม่กา
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง Painting Gaming กันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมา stream เกมกันนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูด้วยนะ
อ่ะเป็นเจ็ดคนนี้ใกล้หมดอ่ะทุกคนสี่สิบเอ็ดคนแล้วนะครับสี่สิบเอ็ดคนแล้วนะครับ
เห็นหนูสามารถส่งดาวได้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนหนูสามารถส่งดาวให้หนูได้นะ หนูเล่นหลายเกมค่ะแต่ว่าก็สกีสตรีม
ก็สตรีม
stream Free Fire กับ Roblox ค่ะ แต่ stream Free Fire ซะส่วนใหญ่
จะ
มาช้าแต่มาก็ยังโอเคครับลูก ดีแล้วดีแล้วลูก เราทุกเราอยู่ได้กับบุญนะครับ
กด
เราต้องอยู่ด้วยนะครับ
ไหนวะ
ไปพร้อมกับบุญนะครับ เราต้องทำบุญด้วยนะ อย่าคิดว่าบางทีเรามีบุญเยอะนู่นนู่นนี่นั่น เราต้องทำบุญไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเราทุกวันนี้ครับ เราก็ใช้บุญไปเรื่อยๆนะครับ รักษาธรรมะแล้วนะ จะต้องส่งให้ได้สัญญาแล้วโอเค
เที่ยวกับระเบิดไหม เฮ้ย ระวังมีคน ฮ่ามีคน
เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง สวัสดีจ้าพี่คุณหาสวัสดีครับ เล่นอีกเกมเหรอครับ เล่นอีกเกมเหรอครับ อันนี้เกมแรกอยู่ครับ เกมแรกเลย ระวังระวัง มากุ้งเดียว ช่วยกันช่วยกัน
ต่อเลยต่อเลย เพชรทำดีมาก เขาออกมาก็คือตาย
เฮ้ยตายกับระเบิดแล้ว เฮ้ยมันมีอีกตัว
เขาออกมาก็คือตาย
สวย
พี่ล้ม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 
ไม่มีใครรอดอ่ะ
แตกแตกแตก
ระวังสะดุดกับระเบิดเหมือนเรานะ
เฮ้ย หนูได้กับระเบิดพี่
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนไหม
ชุบแล้ว หนูชุบแล้ว
เออ เพนพี่ไม่มียาเลยอ่ะ แต่ใจพี่ไม่มียาเลย
มีมีอยู่เจ็ดกล่องแพงทั้งนั้น
มาแล้วครับพี่จิรัตยา
กับระเบิด
ถ้าได้ยินเสียงแม่
เฮ้ยเลสโซน
เดี๋ยวแชร์ให้เจ็ดแชร์
ไอ้วังตายแน่ตายแน่ไอ้วัง
เลยเติมดาวจะได้
ทีมอ่ะ
พี่ธวัชชัยได้ไหมลูก
เฮ้ยมันติด
พี่ธวัชชัยได้ไหมครับ
คนละตี้ค่ะ
เฮ้ยมันมีมันมีคนเพิ่งเกิดมันมีคนเพิ่งเกิด
ระวังนะข้างบน ข้างบนมีนะข้างบนมีนะ
เหรอ
มีคนอยู่ข้างบน ข้างบนแตกแล้ว
โอเคโอเค
พี่ก็เล่นให้มัน work สิคะ มันไม่ได้ work work หรือไม่ work มันอยู่ที่ตัวเรานะ
ขอให้คนที่ไม่ค่อยเคยส่งนะครับประมาณนั้นครับพี่ต้าน่าจะประมาณนั้นนะคิดว่าคิดว่า
คนที่ไม่เคยส่งให้เพจไหนแล้วก็ไม่เคย ไม่เคยเรียนยาว
น่าจะประมาณนั้นนะครับคิดว่าคิดว่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่ชอบเวลาชุบอะครับอ๋อ
หัวแตก
สวย
ก็มา
ดีมาก
โหแข่ง
สวยลูกสวยสวยมาก
หลังนี้นะหลังนี้
ยิงรถยิงรถยิงรถเออสวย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 
สวย เป็นไงเขาก็ต้อง
พี่วิวไปต่อไม่รอแล้วนะ
ระวังระวัง
ทุกคนเร็วอีกสามตัวเลยลูกอีกสามคนครับลูกลองดูไม่รู้เขาตี้เดียวกันหรือเปล่านะลองดูลองแยกกันดูครับลูก
น่าจะคนละตีนะหนูอ่ะ
เฮ้ยระเบิดระเบิดน้ำแข็ง เขา
เอ้ยสวย
เฮ้ย
ไม่มีทองหลวง
ลูก
อีกนิดเดียวเหลือสองคน
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
ข้างหน้าปะไอ้วอแม่นะ
เขาอยู่ด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวใช้โดรนให้มีโดรน
ไง
เฮ้ย
เขาตายวงเหรอ
สวย
ชนะ
เขาตายวงเหรอ
ใช่
ไม่รู้
เธอน่าจะตายวง
เขาน่าจะเล่นนอกหมอกนะ
ไปบอกว่าน่าจะ
กาฟิล damage สามหนึ่งร้อย
โอ้เป็นการสร้างห้องที่เพนยิงเยอะที่สุดเลยมั้งเนี่ย
บ้ามันมีเป็นค่าเป็นยี่สิบสามสิบคิว
เพนเคยฆ่าเหรอ ไม่เอาตัวที่เพนเคยสร้างห้องแล้วเคยยาฆ่าขนาดนั้นเลย
จริงไม่ใช่ไม่ใช่กิจกรรม
หรอ
ตอนปวดฉี่อะ
เฮ้ยไม่ถึงหรอเคย
น่าจะยี่สิบสิบตัวนั่นแหละสิบถึงยี่สิบตัว
ที่หนึ่งอะนะที่กันบอก
แต่ว่าถ้ากิจกรรมก็ยิงเกือบหมดเนี่ย
เจอน้องแต่น้องยิงตาย ขอโทษลูกเล่นสนุกสนุกเดี๋ยวเล่นใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่